ได้เลยค่ะแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆ Dailynews ทุกคนนะครับผมอาจารย์โก้สุปกรณ์นอนทำนายครับ
ได้เลยค่ะก่อนอื่นค่ะหลายๆคนรู้จักอาจารย์จากการเป็นนักแสดงค่ะ
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อ 6-7 ปีก่อนนะครับตัวอาจารย์โก้เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็สนใจในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นครับจากอดีตจนถึงวันนี้อาจารย์โก้ค่อนข้างผ่านงานในวงการมาอย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการประกวดโฆษณาละครทีวีแล้วก็ละครเวทีที่มักจะได้ร่วมงานบ่อยเป็นพิเศษครับผมก็เลยทำให้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับเราก็ยังควบคู่แล้วก็ยังทำงานในวงการบันเทิงอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเหมือนเห็นอาจารย์มีความสนใจศาสตร์การด้านการดูดวงด้วย
ใช่แล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวอาจารย์เองอ่ะเป็นคนที่ดูดวงได้ก่อนที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงอีกนะโดยส่วนตัวยอมรับเลยว่าตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการดูดวงมากจนบางครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าทำไมเราถึงอุทิศเวลาของตัวเองเนี่ยไปกับการดูดวงบ่อยจังเลยเราหมดกับค่าครูแล้วหมดกับการ walk in ไปตามแต่ละสถานที่เยอะมากมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ เราเนี่ยสามารถที่จะดูดวงได้ไหม เนี่ยแหละครับพอมันเกิดคำถามเราเลยอยากที่จะหาคำตอบก็เลยฝึกดูดวงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่ถามว่ามันรู้สึกตะขิดตะขวงใจไหมต้องบอกได้เลยว่าไม่เลยนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้อยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่สนใจในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันเลยทำให้ทุกการเชื่อของเราต้องมีเหตุผลทุกการมูเตลูของเราต้องมีสติและหาคำตอบได้ก็เลยเป็นที่มาของอาจารย์โก้สุปกรณ์นอนทำนายในวันนี้ครับ
ได้ค่ะอย่างที่บอกของอาจารย์อาจารย์จะเป็นวิธีการดูดวงแบบไหนเหรอคะเป็นแบบเหมือนไพ่หรือว่าเป็นแบบดูวันเดือนปีเกิดเหรอคะ
สำหรับลูกเพจนะครับหรือว่าลูกดวงทุกท่านที่ได้ผ่านการดูดวงกับอาจารย์โก้เนี่ยอาจารย์โก้ไม่เคยถามวันเดือนปีเกิดเลยแต่อาจารย์โก้จะดูผ่านไพ่พรหมญาณเพื่อเป็นการตรวจสอบดวงชะตาขั้นพื้นฐานของลูกเพจแต่ละคนนอกจากนี้ครับเราจะมีคำถามเชิงต่อยอดในส่วนท้ายเพื่อวิเคราะห์เอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้อาจารย์เห็นและชี้แนะได้อย่างตรงจุดว่าคนประเภทนี้มูแบบไหนให้ปังมูแบบไหนให้เด่นครับผม
อืมจริงๆศาสตร์การดูดวงแน่นอนค่ะมันอาจจะดูขัดกับแบบเหมือนปกติที่อาจารย์เป็นดาราเนาะแต่จริงๆมันเหมือนมันเป็นเรื่องเดียวกันไปแล้วนะปัจจุบันหลายๆคนอาจจะมีที่พึ่งทางใจเป็นแบบนั้นอาจารย์เป็นแบบนั้นด้วยไหมคะ
ครับ แน่นอน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ครับมันคือจุดเริ่มต้นของอาจารย์จริงๆนะด้วยความที่ว่าเราเนี่ยทำงานในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นเนี่ยการไหว้ครู
ค่ะ
การประสิทธิ์ประสาทพรจากครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าด้วยความเชื่อแรงศรัทธา มันเป็นสิ่งที่มันผนวกเข้ากับชีวิตของอาจารย์ได้อย่างง่ายดายเลยครับ
ได้ค่ะอย่างอาจารย์เองวันนี้แอบเห็นว่าเหมือนก่อนจะเลือกที่มาทำบุญเป็น one day trip กับเราที่วัดระฆังอาจารย์ก็ดูมาก่อนว่าเหมาะสมที่จะเป็นวัดระฆังเพราะอะไรคะ
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลย เพราะว่าในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่กำลังจะกาลเวลามันเริ่มแปลเปลี่ยนศักราชเก่าก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่พุทธศักราช 2566 เพราะฉะนั้นมันปฏิเสธไม่ได้ครับ คนทุกคนเนี่ยอยากก่อเกิด อยากมีชีวิตที่เป๊ะปังและดีขึ้นกว่านี้ และสถานที่ที่อาจารย์โก้ยืนอยู่ณขณะนี้ก็คือวัดระฆัง เบื้องหลังของอาจารย์โก้ก็คือขรัวโต หรือสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีระฆังคืออะไรแน่นอนครับระฆังคือการกึกก้อง คือความกังวาน คือความโด่งดัง ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องการความก่อเกิดหรือไม่ คุณต้องการการขยับขยายรวมไปถึงการต่อยอดที่ดีและเด่นขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ ที่เนี่ยแหละตอบโจทย์ที่สุดสำหรับสายมูอย่างมีสติครับ
ได้เลยค่ะ
อยากมาสะสมเสบียงบุญยังวัดระฆังแห่งนี้ เทคนิคง่ายๆ และอาจารย์โก้ก็ทำอย่างสม่ำเสมอทุกครั้งที่มาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ คือการสวดมนต์บทพระคาถาชินบัญชร ซึ่งเบื้องหลังของอาจารย์โก้คือบรมครูในฝ่ายพระธรรมขรัวโตนั่นเอง ผู้ที่ได้เผยแผ่มนต์พระคาถาบทนี้ ไม่ว่าคุณจะเชื้อชาติอะไร จะอายุเท่าไหร่ เมื่อคุณมาสถานที่แห่งนี้ ขอให้มีจิตใจเป็นปฏิบัติบูชา เพียงแค่สวดมนต์ชินบัญชร ทุกสิ่งทุกอย่างจะแปรเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างจะก่อเกิดและสร้างสรรค์ เมื่อสวดมนต์เสร็จอธิษฐานให้เป็นบอกกล่าวพระแม่ธรณี บอกกล่าวเจ้าวัดเจ้าวา เพื่อให้สิ่งทั้งหลายเป็นสะพานบุญส่งต่อกุศลผลบุญถึงตัวเรา ครอบครัวบุคคลอันเป็นที่รัก ตลอดจนกัลยาณและสาวกทั้งปวงเลย ให้มีแต่ความผาสุกให้มีชีวิตที่อุดมไปด้วยเบญจพิทพรชัย อายุวรรณะสุขะโภคะ และพละ เพียงเท่านี้อาจารย์โก้คิดว่ามันปิติมากและมันถูกต้องและตรงตัวที่สุด แต่ถ้าเกิดใครอยากได้การมูที่เป๊ะปังมากกว่านี้ เมื่อเจริญภาวนาเสร็จแล้ว อนุญาตเชิญชวนปล่อยนกปล่อยปลาได้เลย เพื่อเป็นเสบียงบุญเพื่อให้ชีวิตเรามีการอยู่ดีมีสุขมีการขับเคลื่อนและเติบโตในแบบที่ถูกที่ควรครับผม
อืมค่ะอย่างอาจารย์เองเวลาไปทำบุญอย่างวันนี้มาหนึ่งวันปกติเวลาว่างของอาจารย์นอกจากทำบุญสวดมนต์และศึกษาแล้วมีทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ปกติแล้วเนี่ยอาจารย์เป็นคนที่ ชอบพักผ่อนนะ อาจารย์มักจะหาแบบคาเฟ่สวยๆหรือทิวทัศน์ธรรมชาติดีๆเนี่ยเพื่อผ่อนคลาย แล้วก็รีแลกซ์ตัวเองเพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่อุทิศเวลาของตัวเองไปกับการทำงานหนักมาก เลยทำให้ไม่ค่อยที่จะมีเวลาพักผ่อนเพราะฉะนั้นเมื่อมีเวลาพักผ่อนงานอดิเรกส่วนใหญ่แน่นอนครับอุทิศตัวเองไปกับสถานที่ที่สงบร่มเย็นแล้วก็ให้รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยได้สูดออกซิเจนได้อย่างเต็มปอดครับผม
ได้ค่ะอย่างทริคปีใหม่จริงๆต้องไหว้พระประมาณกี่วัดเหรอคะถึงจะเสริมความมูความปังแบบมีสติค่ะ
จริงๆแล้วเมื่อปีใหม่ควรจะไหว้กี่วัดจริงๆแล้วอยู่ที่ วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับอาจารย์ก็มองว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ย ต่อให้คุณไหว้ที่ไหนอ่ะถ้าเกิดการกระทำของคุณอ่ะไม่ได้เปลี่ยน เจตนาของคุณเนี่ยไม่ได้แปรเปลี่ยนไปในทางที่มันดีงามอ่ะอาจารย์มองว่าภาพรวมของชีวิตมันก็เหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นจากหัวใจของเราแก้ที่อิริยาบถและการปฏิบัติของเราทั้งหมดเลยการที่เราไปตระเวนกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดก็ตามแต่เป็นเพียงส่วนเสริมเท่านั้นเพียงแค่ 20-30% แต่ส่วนที่เหลือล่ะครับส่วนหลักใหญ่ๆมันมาจากกรรมดีของคุณที่คุณต้องสร้างด้วยแรงแห่งทานรักษาศีลและการเจริญภาวนาอันนี้คือหัวใจสำคัญแต่ถ้าอยากได้สถานที่มูในช่วงปีใหม่อ่ะอาจารย์โก้บอกให้พอที่นี่คือที่พิเศษจริงๆ 1 วัดระฆัง 2 วัดอรุณและ 3 วัดกัลยาณมิตร 3 ที่นี้เพื่อการก้าวสู่ศักราชใหม่อย่าลืมนะครับการต่อยอดการก่อเกิดการสร้างสรรค์และชื่อเสียงน่าจับตามองมากครับผม
ได้เลยค่ะงั้นสุดท้ายถ้าอยากจะติดตามอาจารย์โก้ล่ะคะ
ครับ
ไปไหนดีคะ
สำหรับกัลยาณมิตรท่านใดนะครับหรือลูกเพจคนใดอยากติดตามอาจารย์โก้สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage โก้สุภกรหรือใน Instagram TikTok ที่ใช้ชื่อว่า MasterGo_ โหราครับบอกได้เลยว่าจะมีคอนเทนต์ดีๆมากมายมีดวงรายปักษ์มีทริคเสริมพลังชีวิตมีข้อคิดดีๆที่จะชี้แนะ จนคุณเนี่ยมีทางเดินของชีวิตในแบบที่ถูกที่ควรครับผม เอาละครับและนี่ก็เป็น1วันดีๆนะครับกับทริปมูอย่างมีสติตามแบบฉบับของอาจารย์โก้สุภกรนอนทำนายหวังว่าแฟนๆ Dailynews ทุกท่านนะครับผมจะชื่นชอบแล้วก็อนุโมทนาบุญไปกับอาจารย์โก้อาจารย์โก้จะดีใจเป็นอย่างยิ่งในทริคดีๆที่อาจารย์โก้ให้แล้วแฟนๆทุกท่านได้รับฟังและนำไปปฏิบัติใช้อย่าลืมนะครับการมูแบบมีสติสิ่งสำคัญคือการปฏิบัติบูชาอยากให้ทุกท่าน ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนากรรมดีเหล่านี้จะเป็นเสบียงบุญที่หนุนดวงชะตาของตัวคุณเองมากกว่าพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วสากลโลก นอกเหนือจากนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากติดตามอาจารย์โก้สุปกรณ์ทำนายคนนี้นะครับ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage โก้สุปกรณ์หรือใน IG TikTok ที่ชื่อว่า MasterGo_ โหราครับผม
ค่ะ